สวยเนาะ ว้าว
คุณครูสมส่วนค่ะคุณครูสมส่วน ค่ะขอบคุณบรรยากาศค่ำคืนนี้นะคะการเปิดงานอย่างเป็นทางการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามและแขกผู้มีเกียรติบนเวทีได้เริ่มขึ้นณบัดนี้แล้วค่ะขอบคุณไปยังทุกภาคส่วนนะคะที่ร่วมจัดงานคืนนี้ขอบคุณสำนักงานการบิน้ขอบคุณสำนักงานเปโต้ขอบคุณนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์ค่ะขอบคุณนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์ผู้จัดการห้างเสริมชัยสรรพสินค้าเสริมชัยคอมเพล็กซ์ค่ะให้การสนับสนุนรางวัลตู้เย็นรางวัลที่1นะคะ
โอ้โอ ว้าว ว้าว สวยอ่ะ ว้าว
ระเบิดใส่คนในรถ
ลูกหนึ่งเหรอ เมื่อกี้อะนะ ที่มันกระจายมาอย่างเงี้ย
ระเบิดอยู่นี่